แปลงแกไหมครับเนี่ยแปลง
ฮะ
เนี่ยเอาที่แกขับรถไม่ใช่
อ่า ก็นี่เมื่อก่อนทำอยู่
ตรงนี้มันลากไม่ลงเนี่ยทำไมแกไว้อย่างเงี้ย
ที่ไหนอะ
เนี่ยแหละ
ที่เราดิ
อ๋อมันตรงมาอย่างนี้
ที่แปลง เออ ที่แปลงนี้
<laughs> แล้วคันมันก็อันนี้ไม่ได้นะ
เนี่ยดูมันงามนะ
งาม
เดี๋ยวลากมันเข้า
กินปุ๋ยดีก็อย่างเงี้ยถือว่ายังอ่อนอยู่นะครับพี่เนี่ยยังเลื่อยอยู่นะ
ใช่
พี่ใส่ปุ๋ยกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ฮะ
กี่ครั้งแล้วใส่ปุ๋ยกี่ครั้ง
เที่ยวเดียว มีใส่เที่ยวเดียว
หนนี่ยังว่าน้ำท่วมมันช่วยได้เยอะจริงๆเนาะ
อืม
ตรงไหนร่องเทือกยิ่งงามไปใหญ่เลย นี่ถ้าไม่รู้พันธุ์มาก่อนผมว่า49นะเนี่ย เหมือนมากเลย
เมื่อ วันนั้นยามันเลือกเป้หนึ่ง
เออ
รุ่นที่แม่งให้ไว้อะ
ครับ
แล้วคนนี้มันเลือก
อืม
ที่ไปซื้อมาแล้วรุ่นนี้แล้วมันเลือกแล้วมันก็ มาฉีดชายเนี่ย
ครับ
เป้หนึ่ง ซองยาอยู่นู้นเลย
อืม
ก็เลยว่าฉีดมันมีอยู่เป้เดียวไง แต่เราใส่อันนี้ไปด้วยคอไผ่
ตรงไหนงามๆมาใส่ไว้ก่อนครับปลอดภัย
ใส่คอไผ่
เวลามันเริ่มมันก็เริ่มจากที่งามๆเลยก่อน
เราใส่คอไผ่ด้วยคอไผ่มันดีอย่างมันเป็นต้าน
<laughs> เออ ครับ
ไอ้นี่
อันนี้พี่ทำอะไร
ที่ตั้งเครื่อง
อ๋อ
ปูน้ำไง
อยู่เราอย่างงี้
อยู่เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวฝนตกมันก็อยู่
อัดไปอัดมาก็แน่นนะนะ
นี่ไง ท่อกู้
ครับ โอ้ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช้เวลาคนซ่องเงี้ย ใส่ปุ๋ยอย่างเงี้ยไปกลับไปกลับ
อืม
เอาปุ๋ยไว้แทบเดียว
มันหมดพอดีนะ
ใช่เนี่ยใส่ปุ๋ย
ใส่บางๆอะเนาะ
8 ลูกทีแรกจะใส่7 ลูกก็กลัวมันจะน้อยไปหน่อย
อืม 7 3 21 7 4
7 ลูกก็พอเลยเนี่ยพูดถึง
4 ไร่อะนะ ลูกละ4 ไร่นะ
ลูกก็ตีไร
ครับ เหลือๆ ข้าวดี
เนื้อนามอยู่ประมาณ25
อืม หนอนเงียบเลยปีนี้หนอนไม่แรงด้วยถือว่าดีครับ
เราก็ไม่รู้ว่าท้ายมือเจออะไร
คอยลุ้นเพี้ยตอนท้ายมืออย่างว่า
ใช่อ่ะ
<laughs> ชอบมีปัญหาแต่ด้วยนะท้ายมือ
นี่ไง
อากาศร้อนขึ้นมาก็มีเสี่ยงเหมือนกันนั่นแหละ เอ๊ะแกขับไปนี่แกไปออกไหน
เส้นโรงแรมไง
อ๋อมันวิ่งตรงนี้ไปเลยเหรอครับ
วิ่งตรงไปเลย ถ้าไปถ้าคนรู้ทางมันจะออกตรงเนี้ยมันจะขี่ไปมันจะ ตรงเลยโกดังนี้ไป
อ่า
อีกงแล้วเลยกงกล้วยไม้ไปหน่อยแล้วมันจะมีบ่ออยู่แถบเนี้ยนะ
อ๋อไม่
มีบ่ออย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยวไปนี่ไป
ผมเคยจะไปนู่นเราไปเข้า
โพ เนี่ย โพยูเทิร์น
อืม
ยูเทิร์นที่หนึ่ง
อืม
ตัดลัดไปยูเทิร์นทีนี้ก็ออกไปโรงแรมวิ่งตรงไปโรงแรมไปโพ
อืม
ทางเส้นที่เข้าหลักชัยอ่ะ
ครับ รู้อยู่ถ้าตรงนั้น ถ้าหลุดตรงนั้นไปแล้ว
นั่นแหละ ฉีดไปเที่ยวเดียวเนี่ยไว้เดี๋ยวจะฉีดตรงเนี้ยจะขึ้นน้ำ
อืม
วันต้องวันเนี่ยเดี๋ยว ได้ปุ้ยนานู้นฉีดนานู้นก่อนแล้ว
ครับ
ก็ มาฉีดนานี้ พวกเนี้ย เย็นๆน่าจะขึ้นน้ำในบ้าน
ลากขาวชั่วเลย
ใช่
โอ้ อย่างดีอ่ะ อืม
ไม่ได้เอาไปนะมันติดตรงนี้มั้ง
ไหนครับ
ขี่ไปอ้อนเลย
มีแต่อยู่นู่นแหละ ข้างหน้า
ใช่เพราะคนขี่เส้นไหนนี่ไงเพื่อทำนามันจะขี่เส้นไหน
เออ เดี๋ยวมาติดไว้ให้ใหม่งั้นสักรอบนะ
ก็ติดตรงนู้นอะตรงเสาไฟ
สะอาดเลยเนาะดูแปลงสะอาดมากเลย
เนี่ยแมงดูตรงนู้นเห็นปะตรงร่มไม้ตรงกลางเห็นปะ
เออ
มันจะมีหญ้าอยู่เห็นปะ
อันนั้นคือหญ้าอะไรครับ ดอกขาวเหรอ
เนี่ยก็เนี่ยที่ไปได้มา
อ๋อ
ก็เนี่ยไปได้มา
ที่เห็นปลายๆน่ะนะ
เห็นเลยอ่ะ
แล้วทำไมตรงนั้นมันมีอ่ะ มันก็ไม่ดอนนี่
มัน เราลากดินข้างบนลงมา
อืม เออ ไม่เยอะนะ แต่เห็นอยู่
ใช่ มีไม่เยอะ มันมาขึ้นที่ล่างไง
แต่ถ้าเกิดลุยก็ลุยช่วงนี้แหละพี่กำลังดี
ใช่
ลุยเก็บไว้ที่ว่าพี่ลุยใช่ไหม
เนี่ยก็เนี่ยลุย แล้วที่โทรมาที่บอกว่าอีก20 นาที
เออ
ก็อยู่รู้แหละ
ไม่นึกว่าเยอะ ตอนแรกนึกว่าพี่ทำเยอะ
ก็อยู่ตรงนู้นอ่ะที่นั่นอ่ะ
แล้วลุยไปข้างล่างมันมี อะไรแปลกๆไหมครับ ไม่มีนะ
ไม่มีเจอตลาดข้าวตลอดเลย
ถ้าลากอย่างนี้ชัวร์เลยข้าวอ่ะ โอ้ สะอาดดี ลากขาวชัวร์เลย ให้มันเดินอย่างนี้แหละครับ
ฮะ
ดีแล้ว ข้าวจะได้แก่ง
ใช่
พี่อย่าเพิ่งเอาน้ำขึ้นนะ <laughs> เออ
ยัง วันที่ 8 55 วัน ได้55 วัน55แล้วก็ไปนู้นเลย เราจะไปใส่60เลย
อืม
ใกล้ๆ60อ่ะ
ไก่รับท้อง
ใช่
พวกนี้ก็ท้อง 65 68
จริงๆอ่ะบางคนก็ใส่คนเดียวนะ แค่คนเดียวจริงๆอีเนี่ยมันคนเดียวก็คนเดียวได้นะ แต่เราให้กินสักหน่อยดีกว่า
พอ อืม
สมบูรณ์หน่อย
นี่ก้อนนี่ อยู่ไหม ไม่น่าอยู่แล้วมั้ง
น่าจะอยู่โคนเลยแหละ
โอ้ยขาด
นั่นไง ไม่ใช่ไม่ใช่นก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หนู
อันนี้หนู นึกว่ากอ
เพราะนั้น วันนั้นนั้นเขาให้ไอ้นั้นไปต้องขวด
อืม
เชฟกาดเขา
ครับ ใครมาวิ่งให้ครับตอนนี้
อืม
ชื่ออะไรน้อง
นุ้ย
นุ้ยนะ
อ้วนๆหน่อย
ตรุยนุ้ย
แล้วก็ พัดมันก็วิ่งอยู่มันก็อยู่ไง
ครับ ก็อยู่ด้วยกันแหละอยู่ด้วยกันนั่นแหละทั้งคู่
เขายังบอกเลยพี่ไปออนของพี่ดี เขายังพูดเลยนะ
ก็ยัง หาตัวจับยากอยู่ตอนนี้เป็นของใหม่ด้วย เออมันแก่งดีไหม ปกติมันต้องเรื่อยๆแล้ว <laughs> เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ทีแรกอ่ะ ก็มันขึ้นฟูพอขึ้นฟูแล้วก็พอเต็มแล้วเราก็ปล่อยน้ำทิ้งเลย
ครับ อืม
ก็มันฟูแล้วไง
ครับ
บังไอ้นี้หมดแล้ว
อย่างนี้เรื่องหญ้าก็ไม่ต้องห่วงแล้วข้าวมันมาเต็ม
อย่าเอาเราวิทน้ำคันนี้นะจริงๆอ่ะเราจะเดินกระชากโคลนเลย
ครับ
ใต้น้ำเลย
เอาออกง่ายดี นุ่ม อย่างนี้ดึงยากหน่อยแข็ง
นี่ก็เลื่อนนู้นนะ
อืม
จะไล่แถบนี้ไปก่อน
ครับ
จะไล่แถบนี้ขึ้นไปที่ลุ่มๆเนี่ยที่มันสูงก็เข้าเลยให้ไปอยู่ให้เลือดน้อยแต่ที่เตี้ยทางเตี้ย
อืม
เราได้เองไง ก็มันมี15นะเลือดอีกประมาณ4นะ
อืม
2 วันนะ2 วัน
เดินไปเรื่อยๆไม่ได้รีบอะไร <laughs> ครับ
ก็ เช้า เช้าอ่ะมันจะไปถึงตรงนู้น ตรงต้นไม้ตายอ่ะ
อ๋อ
ทางนู้นมันก็จะบางไง
ครับ
แล้วพอเย็นเราไปอีกทอดหนึ่ง
อืม
ไปอีกต่อหนึ่ง
แต่หน้าอย่างเงี้ยกำลังน่าเดินเนี่ยตอนเนี้ย
ก็เสร็จ นั่นแหละแต่ดินเดินไม่ตกแล้ว
<laughs> อืม15หน้าอันนี้พี่เดินยาวเลยใช่ไหม
นี่ไปกลับ
ไปกลับ
มาเติมน้ำพวกเดียว ฉีดไปกลับไปกลับไปกลับ ปุ้ย ถ้าปุ้ยยูเรียนะ ถ้าปุ้ยยูเรียนะ
ผมฉีดผมกลับไม่หมดนะเนี่ยผมกลับไม่น้ำไม่พอเนี่ย
พอนี่
<laughs> เดินไม่ไหว
<laughs>
<laughs> ถ้าข้าวสูงหนาอย่างเงี้ยผมน้ำไม่พอหรอก <laughs> ผมฉีดนะ น่าจะได้สักครึ่งหนึ่งอะตอนขากลับอะ
อืม
เราไม่ต้องเร่งแรงนะฉีดไป
ก็เท่ากับฉีด
โอ้ยผมไปฉีดที่บ้านข้าวหอมมะลิเล่นเนี่ยคอ <laughs> ลงไปฉีดยากยิ่ง โดชี้ท่วมหัวตัวเองไปทั่วเลย โดนบ้างไม่โดนบ้างไม่รู้มันมองไม่เห็นอ่ะมันท่วม ข้าวมิดหัวเลย
ถ้าเราลงไปแรกเราก็ลงตรงนี้แหละ
อืม ครับ
ลง จนว่าจะลงนี้ แล้วเลือดชายเก็
ฉีดเก็บ
บชายเอา
มันบานทางนี้ครับทางนี้มันบานเนาะ
อ่า
แล้วพี่เล็งใส่ตรงไหนกำแพงเลย
กำแพง
กับตรงสูงเหรอ
ก็เราไปอย่างนี้ก็ได้ทีแรกส่วนมากจะลงอย่างนี้ทีแรกๆถ้าดินแข็งเราจะลงนี่เลย
เออ
ให้ทึ่งชายไปเลย
อ
เพราะว่า
ื ม
เราจะเอาทิวอย่างนี้เอาทิวที่
ครับ ทิว
ฉีดยาอยู่เราจะมองเห็น
ทิวมัน เออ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 
ทิวฉีดยาเราก็จะง่ายหน่อย
ไม่ ไม่ได้ปักพี่ดูยังไงแค่นั้นแหละ
นี่ไงทิวเป็นร่องไปนี่ไง
ดูทิวตัวเองไป
เป็นร่องไปนี่
อืม
นะ อีนุ่นห่างเราก็ล้นมานี่
ครับ ส่วนใหญ่ก็เดินร่องเดิมอยู่แล้วเนาะ
ใช่ บางทีก็ถ้าข้าวใหญ่แล้วไม่ต้องร่องเดิมก็ได้ เพราะไงก็เป็นร่อง
ครับมันเห็นอยู่แล้วชัดเจน
เดินเป็นทาง แต่ทีแรกมันโทรมาอีตอนที่พี่แม่ง
ครับ ไปเอายาอยู่กับเขา
ตอนนี้เขาก็เริ่มฉีดหมดแล้วดิ
ที่ เริ่ม เนี่ยถ้าเกิดว่าอันเนี้ยมันจะเป็นรา ใบจุดอย่างเงี้ย
อืม
แต่ของเรามันดีหน่อยข้าวพันธุ์นี้มันไม่ค่อยมีปัญหา
เหรอ
ใบจุดใบไหม้
เออเนี่ยอยู่นาเนี่ย เออที่ปากประตูบ้านเนี่ยมาเลย เออตรงวิทน้ำเนี่ยอยู่ที่นานี่แหละ
โห